ให้กับคนเชียงใหม่ เพราะว่าเป็นเพลงชื่อว่า กึดเติงหาผ้าหม้อห้อมนะคะ หม้อห้อมนี่คือสีสีสีหม้อห้อมซึ่งเป็นสีเหมือนก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคนพื้นเมือง แล้วก็ ครูคิดอยู่เสมอว่าระบอบทักษิณที่พยายามจะใช้สัญลักษณ์ของสีแดง character ของคนแดงเนี่ยเข้ามาใช้ในคนเมืองนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยเพราะว่าธรรมชาติของคนเมืองไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะคะ ไม่เป็นมีไม่มีแม้แต่ความก้าวร้าวไม่มีความ รุนแรงเนาะเรามันคือคนสีเย็นซึ่งก็เลยพยายามจะใช้สื่อตรงนี้กลับเข้ามาเรียกร้องให้คนกลับเข้ามาถอดเสื้อแดงซะแล้วกลับมาเป็นเสื้อหม้อห้อมเหมือนเดิมเถอะเนี่ยค่ะถึงได้มาเป็นเพลงนี้ค่ะ สีใดๆก็บ่ใจ เหมือนสีนี้ สีที่มีคุณธรรมกำจุนเหลือสีสัญลักษณ์กูใจกายกูเมื่อ สีเจ้าเหนือเฮาสวมใส่แต่ได้มา แต่บัดนี้สีถูกแยกให้แตกสลายฮือใจหายกึดหอดเป็นห่วงลำห่วงอนาคตห่วงลูกหลานหวานช่วยกำช่วยคืนนำความพอเพียงสู่เวียงพิง สีมอหอมจงยืนหยัดบ่พลาดหายบ่เสื่อมคลายความดีที่ยึดถือ บรรพบุรุษแปลงไว้ให้เลื่องลือ หมอหอมฮือน้อมนำทำคืนมา สีใดๆก็บ่ใจเหมือนสีนี้ สีที่มีวัฒนธรรมของเจ้าเฮา เหมือนเต่าใด สีมหอมตึงบอกเก่า เคยคือหมู่เฮาสามัคคี เป็นสีเดิมเคยคือหมู่เฮาสามัคคี เป็นสี เดียว ลำบากไหมลำบากค่ะลำบากหลายอย่างแต่ว่าเราก็สู้ลำบากทั้งร้อนลำบากทั้งฝนลำบากทั้งนอนนอนลำบากยุงทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแต่เราอดทนได้ค่ะอดทนได้เพื่อประเทศชาติ กลัวว่ากลัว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 
ก็
กลัว
กลัวกลัวมันมีคำว่ากลัวแต่แต่ว่ากลัวมันมีก็กลัวมี แต่ว่ากลัวมันมีแผ่นดินนี่อยู่มากกว่าครับ
เจ้าเย่ถูกต้องเจ้าเจ้าอันนั้นน่ากลัวจัวนักเลยค่ะ <laughs> เออก็ได้ความสุขใจเนาะปิติเนาะในใจที่ว่าเขาได้ออกมาต่อสู้ชาตินี้เกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่าได้ใช้
ได้รวมใจกัน
ได้ได้ทำอย่างสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเราแล้วเจ้า